EP 7นะคะ เราจะมาต่อ EP 7แต่ก่อนจะไปต่อ EP 7มาดู EP 6ก่อนทุกคน EP 6ก็คือการต่อแถวนะคะ ต่อขึ้นไปขนาดตามต้องการเลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นไซส์เล็กยายก็ต่อทั้งหมดก็คือ4แถว 1 2 3 4 ต่อให้เป็นแบบนี้4แถวนะคะ เสร็จแล้ว EP 7นะคะ เราจะนำห่วง1อัน ต่อให้ชนกันหมดแบบนี้เลยนะทุกคนนะให้ดูชัดๆนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ EP 6นี่นะ มันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เราเอาไปประยุกต์นะคะ จะไปใส่เป็นกล่องทิชชู่ หรือไปทำเป็น อะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าก็ใบเล็กๆน่ารักใส่โทรศัพท์ได้ ใส่กระเป๋าตังค์ได้นะคะ เดี๋ยวมารับ EP 7 เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะคะ เราจะขึ้น X แบบนี้6ครั้งก่อนนะคะ ก็คือถักกับห่วงเปล่า6ครั้งนี่นะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6ครั้งนะคะ เราจะถัก X ไป6ครั้งก็คือเศษ1/4เสร็จแล้วเราจะมาต่อกับกระเป๋าแบบนี้ นะคะ เราจะมาต่อมุม นะคะ ต่อแบบนี้นะคะ ห่วงที่เราจะไปต่อเราก็นับ6ช่องเหมือนกันนะคะ เราก็นับ1 2 3 4 5 6แล้วเราก็จะจิ้มตรงนี้ ก็คือหรือง่ายๆเพื่อนๆพับอย่างนี้ นะมือใหม่พับเลยค่ะครึ่งหนึ่ง นะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็ดึง นี่นะขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่อ่ะ ทีนี้มันเป็นก้นกระเป๋าเราจะล็อก ด้วยโซ่1ครั้งแบบนี้ นะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็จะถากต่ออีก6นะคะ1ถาก x ต่อไปอีก6ครั้ง 2 3 4 5 6สองฝั่งรวมกันมันก็จะเป็นครึ่งวงกลมก็คือข้างนี้6ข้างนี้6ก็เป็น12เราก็จะมาต่อมุมนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะนึกออกนะมันจะเป็นก้นกระเป๋าใช่ไหมนี่ เราก็จะกลับมาต่อแถบนี้ อันนี้คือเราทำก้นกระเป๋าแล้วนะ EP 7เราก็นับฝั่งนี้6เหมือนกัน1 2 3 4 5 6อ่ะ6ปุ๊บเราก็จิ้ม หรือง่ายๆถ้ากลัวไม่เท่ากันพับครึ่งอย่างนี้เลยค่ะ ครึ่งวงกลม แล้วเราก็ดึง ขึ้นมาล็อก1ครั้ง ล็อกเฉพาะก้นกระเป๋านะคะแล้วเราก็ถากต่อไปอีก6นะเพื่อน นะคะ ถากต่อไปอีก6ค่ะ ถากไป6ปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะคะ6 6 6 6 38แต่อันนี้จะยังไม่ต่อกับอันที่2นะเราจะต้องเอาห่วงเปล่ามาถากต่ออีก6เอาห่วงเปล่านะ ซ้อนด้านล่างแบบนี้นะคะทุกคน ห่วงเปล่าซ้อนด้านล่างแล้วก็ต่อแบบนี้นะคะ ถากไปอีก 6x 1 2ถากไป 6x นะคะ พอถากห่วงเปล่า 6x ปุ๊บเราก็จะมาต่อกับห่วงถัดไปนับนะคะห่วงที่2ก็นับอันนี้1 2 3 4 5 6จิ้มอันนี้ หรือง่ายๆพับกึ่งกลางนี่นะคะให้มันกึ่งกลางกันอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้งมันเป็นก้นกระเป๋านะคะล็อกหนึ่งครั้งแล้วก็ถากไปอีก6นะคะ แบบนี้ค่ะถากไป 6x แล้วก็เอาห่วงเปล่ามาต่อ นะคะเอาห่วงเปล่ามาต่อ 6x แล้วก็มาเชื่อมฝั่งนี้ 6x แล้วก็ต่อห่วงเปล่า 6x จนมันหมดแถวนะคะทุกคนพอเราถากมาครบ4ห่วงแล้วนะคะก้นกระเป๋ามันก็จะเป็น4ห่วงนี้1 2 3 4มันจะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้หมดเลยทุกคนดูชัดๆนะคะจะเป็นครึ่งวงกลมหมดเลย4อันนะคะจะไม่ให้คลิปมันยาวนะคะเดี๋ยวจะตัดคลิปนี้ EP 7แค่นี้เดี๋ยวไปต่อ EP 8นะคะ เนี่ยเราก็มาชนกันเดี๋ยวต่อ EP 8นะคะ EP 7แค่นี้ก่อนนะคะ